กราบสวัสดีพี่น้องป้องป่ายเบิร์ดสุขุสุคนจ้าพี่น้องเจ้าขามื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดกระทงเนาะพี่น้องเนาะกระทงหงฟ้าเนาะจ้า อันดับแรกเราก็เช็ดปีกมันเนาะพี่น้องเจ้าขานี่ปีกเขาเฮ็ดให้เบิ่งอันนึงเลยเด้อจ้าเป็นตัวอย่างเนาะอันนี้เขาใช้ใบเป็นใบลิ้นกระบือเนาะจ้า มือนิ่งๆเด้อบอกหลานมือนิ่งๆเด้อพี่น้องมื้อนี้สามีบ่อยู่ก็เลยให้หลานจับกล้องให้พี่น้องเจ้าขา หลังจากนั้นเนาะเจ้าค่ะเราเอาใบตองมาประมาณ สี่แผ่นเด้อเจ้าค่ะพี่น้อง
อย่ามาใกล้เชน
สี่แผ่นเนาะนี่เนาะ มือนิ่งๆเด้ออีละ หลังจากนั้นเราก็เอาแบบที่เราตัดไว้นะจ๊ะพี่น้องจ๋าให้เราตัดกระดาษแข็งไว้เป็นแบบแบบนี้เด้อจ้าสองชิ้นชิ้นเล็กกับชิ้น ใหญ่เด้อจ้า โอ้ยกันไก่กันดี เราก็ตัดตามแบบเลยจ้า โอ้ตายใบตองไปแล้ว ตัดตามแบบเลยจ้ะ หลังจากนั้นก็ใช้แม็กแม็กไว้เด้อจ้ะ จากที่เราได้ปีกโตข้างในแล้วเนาะจ้ะ บัดนี้เราใช้กระดาษแข็งที่เราตัดไว้เป็นแบบนะจ๊ะพี่น้องเจ้าขาตัดอีกเหมือนกันใช้ใบตองสี่แผ่นซ้อนกันจ้ะเอาวางทับลงไปเลยเด้อพี่น้อง แล้วก็ตัดตามแบบจ้ะ ตัดตามแบบเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณลักษณะแบบนี้เด้อจ้ะสี่แผ่นหลังจากนั้นที่เราใส่ลวดเด้อจ้ะพี่น้องเจ้าขาลวดเบอร์สิบแปดเนาะ เราซื้อตามร้านก่อสร้างได้จ้าลวดนี่ ก็จะตัดลวดออกมา ไม่ต้องยาวหลายเด้อเจ้าค่ะ แล้วก็ตัดเป็นตัวยู หลังจากนั้นเนาะ เราก็ใส่ใบตอง สองแผ่นขึ้นมาจ้ะอันนี้คือแบบใหญ่ที่เราตัดเนาะจ้า แม็กไว้ก่อนจ้า แล้วก็อีกสองแผ่นนี่ก็แม็กไว้จ้า แล้วเฮาเบิ่งเด้อบัดนี้ขั้นตอนนี้พี่น้องเจ้าขา ให้เฮาเบิ่งดีๆนี่ เห็นบ่นี่เฮาตัดผิดทางแล้วนี่ อันนี้คือการได้บ่นี่ มันเป็นหงายทางนี้ขึ้นแหละเห็นบ่ เฮาตัดผิดทางแหละ มันเป็นหงายทางนี้ขึ้นล่ะพี่น้อง มันจะแบบนี้จะบ่ได้พี่น้องเจ้าขา แต่เฮาต้องยิบมาทางนี้บัดนี้ถ้าเฮาตัดทางนี้ขึ้นนะที่จริงเฮาตัดผิดทางเลยพี่น้อง ที่จริงต้องเอาทางนี้ออกไปทางนี้เด้อ นี่จะมาหงายทางนี้ขึ้นบ่ได้พี่น้องเจ้าขา แต่เห็นไหนมันตัดผิดแล้วเฮาก็สิเอาเลยเพราะว่าเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะพี่น้อง เอานี้มาวางไว้แล้วก็เอาลวดใส่จ้ะ พี่น้องเจ้าขา เมื่อกี้เนาะ เมื่อกี้เราตัดผิดแบบมันเนาะพี่น้องเจ้าขาเราก็เลยตัดสินใจตัดใหม่เลยตัดแบบใหม่แต่เราก็บ่ได้พี่น้องเบิ่งเนาะก็ตัดตามแบบที่เราลงไปเมื่อกี้นั่นแหละพี่น้อง หลังจากนั้นก็ โอ้ยแบตเตอรี่ก็อ่อนสามี
เอามา
หลังจากนั้นเราก็เริ่มเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าขา อันนี้เฮ็ดเป็นคือนิ้วใบสีนี่แหละเจ้าค่ะเว้ยสิหลงใส่อันนี้ ที่หลงใส่ดอกพุดปลอมพี่น้องลืมข้าว ใหญ่โพด <laughs> คือสิแซ่บเนาะ หลานกินน้ำพี่น้องเสียงดังจวบจวบอยู่ คือสิแซ่บแฮงเนาะสันดอก คลิปนี้สิยาวจักหน่อยเด้อเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าขา พอเราได้แบบนี้แล้วเนาะจ้า หลังจากนั้นเราก็มาแปะใส่นี่เลยเด้อจ้า มาแปะใส่นี่แล้วก็ใส่แม็กแม็กไว้เลยจ้ะ หลังจากนั้นก็เฮ็ดคล้ายๆปีกแมงดาเลยจ้ะพี่น้อง ถ้ายับเข้ามาใกล้เพิ่นบอกเฮาว่า จ้ะ แล้วก็เปียลงมาเรื่อยๆคือปีกแมงดานี่แหละ สำหรับ เอฟ ซี ที่ขอให้เฮาเฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้าหงฟ้ากะ เฮ็ดให้เบิ่งแล้วเด้อพี่น้องเข้ามาเบิ่งเด้อจ้า คนที่ขอมาเนาะเฮาก็สิได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเป็นกระทงหงฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ สิ่งที่เฮาเฮ็ดอยู่นี่คือปีกของหงส์เนาะพี่น้องเฮาอธิบายให้พี่น้องได้เข้าใจเนาะ ปีกของหงส์แต่เป็นอย่างจังตัดอันน้อยกับอันใหญ่เฮาเฮ็ดเป็นปีกสองชั้นคือแบบนี้อันน้อยอันนี้อันใหญ่เอามาประกบเข้ากันให้มันมีมิติขึ้นจ้านี่คือปีกเนาะ อันนี้ก็เปียบไปเรื่อยๆอย่างนี้ละจ้ะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะขอเวลาเฮ็ดไปก่อนแป๊บนึงมันจะเสียเวลาเนาะหวังว่าพี่น้องคงเข้าใจแล้วเนาะพี่น้องเจ้าขา หลังจากที่เฮายิบเรียบร้อยแล้วพี่น้องเจ้าขา อันนี้การเล็กเด้อจ้าอันเล็กกันยิบคือกันเด้อจ้าพี่น้องเฮาบ่ได้ยิบให้พี่น้องเบิ่งเฮ็ดลักษณะเดียวกันเลยกับอันใหญ่จ้า หลังจากนั้นเนาะจ้า เฮาจะใช้ใบลิ้นกระบือนะจ้าเย็บใส่เนาะเป็นแบบพิมพ์เนาะจ้า หรือว่าไผบ่อยากใช้ใบลิ้นกระบือพี่น้องจะใช้เป็นเอ่อดอกกุหลาบเนาะกลีบกุหลาบมอญหรือว่าพี่น้องจะใช้เป็นเอ่อกล้วยไม้ก็ได้เด้อจ้าแล้วแต่ความสะดวกเนาะอันนี้เราสะดวกสิใช้ใบลิ้นกระบือเพราะว่ามันหาได้เองนะจ้ะพี่น้องนี่ มันหาได้เองในบ้านเราโดยที่เราบ่ต้องลงทุนซื้อนะพี่น้องเจ้าขา มีหยังก็ใช้ไปนะอันนี้ก็พับเป็นกลีบกระพุ้งธรรมดาเนาะจ้ากลีบกระพุ้งหลายๆคนก็อาจจะเป็นแล้วหลายๆคนก็อาจจะยังบ่เป็นเนาะ
แกตัวอะไร
อันนี้เราจะยิบแต่กลีบอ่าอันน้อยเด้อจ้ะพี่น้องเจ้าขาส่วนอันใหญ่เราจะบ่ยิบเด้อเจ้าค่ะ ชิ้นตัวใหญ่เราจะปล่อยไว้แบบนี้เลยบ่ยิบเจ้าค่ะ
มันจะอ้าปากนะ มึงดู
ลิ้นกระบือก็ง่ายๆพี่น้องเวลาพับเป็นกลีบกระพุ้งกระพับเฉียงลงมาเนาะนี่ หักมุมลงมาเจ้าค่ะ แล้วก็กระพุ้งขึ้น ตรงนี้จะเป็นงานละเอียดเด้อจ้าบางคนถามว่าใส่แม็กแม็กลงไปได้เลยบ่แม็กลงไปบ่ได้พี่น้องใบลิ้นกระบือมันจะช้ำและก็ขาดง่ายจ้ะก็เลยใช้การยิบเอาเนาะ มันก็จะใช้เวลาในการยิบพอสมควรได้พี่น้องเอ้ย แต่ถ้าไผอยากใส่เป็นแม็กแม็กเลยกะใส่เป็นตองกล้วยอ่อนก็ได้เด้อจ้ะหรือเป็นกลีบกล้วยไม้ก็ได้จ้ะ หรือเป็นกลีบกุหลาบก็เร็วพี่น้องเจ้าค่ะ โอเคจ้าขอตัวยิบก่อนเด้อพี่น้องถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตลอดเลยมันก็สินานเนาะคลิปมันสินานเกินไปเนาะจ้าก็ประมาณนี้เนาะ หลังจากที่เรายิบแล้วเนาะพี่น้องเจ้าขายิบแล้วก็จะได้ลักษณะประมาณแบบนี้เด้อจ้าใบลิ้นกระบือเนาะหลังจากนั้นเราจะใส่กาวร้อนเนาะจ้ากาวร้อนทาลงไปนี่แล้วก็เอาจะเอาตัวนี้ติดแปะทับไว้จ้านี่ เห็นบ่เจ้าคะให้มันเป็นลักษณะแบบนี้เนาะเพื่อมันมีมิติมากขึ้นเนาะจ้าแต่สำหรับผู้ใดบ่มีกาวฮ้อนเนาะ สำหรับผู้ใดบ่มีกาวฮ้อนหรือว่า ปืนกาวนั่นนี่นะพี่น้องนี่ปืนกาวนั่นนี่ไผบ่มีก็ใส่ตะปูก็ได้เด้อจ้าตะปูเข็มเสียบลงไปเสียบลงไปเสียบลงไปก็ได้จ้าแต่อันนี้เพื่อความรวดเร็วและความสะดวกเนาะเราจะใช้เป็นกาวฮ้อนเด้อจ้าอย่าจับเด้อบักละมันฮ้อนได้นี่ กาวฮ้อนก็หากระเสียบยังบ่ออก
น่ะติดให้แล้วคือ อย่านะ
ติดกาวทับลงไปเลยจ้ะพี่น้องเจ้าขา จะได้ลักษณะแบบนี้เนาะจ้า อันนี้จะเป็นส่วนหางเด้อจ้าพี่น้องหางหงส์หางหงส์เฮาบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้าลักษณะก็เฮ็ดเป็นปีกแมงดาคือการจะใช้สองอันติดซ้อนเด้อจ้าอันนี้ก็ยิบคือกันกันกับปีกเลยจ้ะ ส่วนสีแดงนี่ยิบเหมือนกันกับปีกเลยจะใช้กีบกับพุงเนาะ ปีกแมงดาเฮาเฮ็ดให้เบิ่งหลายคลิปแล้วเนาะพี่น้องเนาะบางคนที่ยังเฮ็ดบ่เป็นก็สามารถไปเบิ่งคลิปเก่าๆเฮาได้เด้อจ้ากีบแมงดาเฮ็ดแนวใดเนาะจ้า อันนี้เฮาเลยบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งจ้าหลังจากนั้นเฮาก็จะเริ่มเฮ็ดอ่าเป็นตัวของ เป็นคอของหงส์เด้อจ้าคอของหงส์ก็ พันเป็นนิ้วใบสีธรรมดานี่ พันเป็นนิ้วใบสีธรรมดานะนี่
นี่ เออพี่จอยอย่ามาทำ ไม่ได้ทับ อย่าทับ
ใส่ใบตองคือกันจ้ะ
ไม่อย่าทับ พี่จอย อืม ออกไป พี่จอย
ใบตองเขาสั่นพดบ่บุนี่
อือหือ
อันนี้เฮาบ่ได้เฮ็ดแบบหรือแพทเทิร์นเลยเด้อพี่น้อง บางคนเขาเจ้าก็สิตัดแพทเทิร์นหรือตัดแบบนะ
สี ให้ย
เฮ็ดแบบนี้ลงมาเรื่อยๆเฮาก็สิอธิบายบ่ค่อย บ่ถูกเท่าไหร่เนาะพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งตามมือเฮาเลยเนาะจ้ะเนาะว่าประมาณใดเนาะ
อือหือ
หลังจากนั้นก็ใช้กรรไกรเด้อพี่น้องเจ้าค่ะตัดให้เป็นรูปทรงลงมาให้โค้งๆเจ้าค่ะ ตัดโค้งลงมาเรื่อยๆ ส่วนนี้หรือว่าไผ่ที่นี้เป็นแพทเทิร์นก็ได้เด้อจ้า เสียงอย่างเนาะ กึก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 อยู่ทางเฮือน เสียงอย่างเนาะ ฮะ ฮะ ไม่อย่าง หัวขวัญพากันหัวขวัญอย่างวะ
ฮู้ตัวอ้ายฮู้ล่ะ
นี่จ้ะพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้า ฮักลงบัดนี้อันนี้เป็นช่วงหัวเด้อพี่น้องบัดนี้เขาจะฮักลงช่วงคอ โอ้ยเป็นวัดพี่น้องเจ้าค่ะ
ขอตื้อให้หน่อยด้วย
เขาเห็ดโค้งลงมาได้ประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามอันเนาะพี่น้องเจ้าขาหลังจากนั้นให้เราตัดทางนี้สวยไปพี่น้อง กรรไกรตัดสวยไปเนาะนี่ ครับสามเหลี่ยมเป็นธรรมดาจ้ะ แล้วก็มาใส่นี่แบบนี้ แม็ก แต่พยายามสวยไปแบบนี้ให้เป็นคือตัว เอส นี่พี่น้อง เอากรรไกรสวยไปเรื่อยๆเด้อจ้ะให้มันมาตามรอยที่เราตัดเลยจ้ะ ถ้าบอนไก่ตัดมันก็จะบ่มาตามรอยที่เราตัดพี่น้องเจ้าขา พอเฮ็ดแล้วก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้เด้อเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าค่ะจะได้เป็นลักษณะเหมือนตัว S เนาะ เฮ็ดแบบนี้แล้วให้เฮ็ดแบบนี้อีกหนึ่งอันเจ้าค่ะเฮ็ดคือกันเลยหนึ่งอันเด้อเจ้าค่ะแล้วก็ให้นับระดับอันนี้ว่าเฮาใส่จักอันอันนี้เฮาใส่จักอันให้นับไปพร้อมมันจะได้เสมอกันเนาะเจ้าค่ะเดี๋ยวเฮาสิขอเวลาเฮ็ดอีกอันนึงเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาและคลิปนี้ก็สิบ่ยาวเนาะ ได้ครบสองอันแล้วเด้อจ้ะพี่น้องพอครบได้สองอันแล้วเราก็มาเทียบกันเบิ่งว่ามันขนาดเท่ากันบ่ความโค้งงอมันได้บ่นะพี่น้อง พอได้สองอันแบบนี้เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเจ้าขาหลังจากนั้นให้เราเปียลงมาต่อจ้ะ มันเป็นนิ้วใบสีเด้อจ้า เออหาลวดก่อนหาลวดก่อน เมื่อมาเซ็ตกาวลวดใส่เด้อเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าขาหลังจากนั้นกระทักเปียลงมาเรื่อยๆเจ้าค่ะ เปียลงมาเรื่อยๆ อันนี้คือส่วนประกอบของหัวเด้อเจ้าค่ะหัวหรือช่วงอกช่วงคอของหงส์เนาะ อันถ้าเราอธิบายให้พี่น้องบางคนบ่เข้าใจก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเจ้าค่ะ วิธีการที่เราอธิบายนี่มันเหมาะสำหรับคนที่มีพื้นฐานงานใบตองอยู่แล้วเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าค่ะ หรือคนเทศบ่เป็นเลยอีหลีก็ให้พี่น้องไปเบิ่งย้อนหลังเอาคลิปเก่าๆอย่างเช่นปีกแมงดาเนาะว่าเฮ็ดแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าถ้าเราสิอธิบายละเอียดเฮ็ดให้เบิ่งทุกขั้นตอนเลยพี่น้องเจ้าค่ะมันจะเสียเวลามากแล้วมันจะใช้เวลานานพี่น้องเวลาพี่น้องเบิ่งแล้วพี่น้องจะเกิดความเบื่อพี่น้องว่าคือนานแล้วแท้ว่าซั่นนะ นั่นแหละพี่น้องเจ้าขาแต่เราคิดว่าเราอธิบายคร่าวๆแบบนี้ก็น่าจะเข้าใจเนาะพี่น้องเจ้าขาถ้าบ่เข้าใจแนวใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเจ้าค่ะ เปียลงมาเรื่อยๆแนวนี้แหละจ้า เปียเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เด้อจ้านี่คืออุปกรณ์ส่วนคอหรือส่วนหน้าอกนี่ สามชิ้นแล้วเนาะทั้งหมดเหลืออีกชิ้นสุดท้ายเจ้าค่ะ ก็คือเราตัดเป็นกลีบบัวเนาะพี่น้องเนาะหรือเป็นปีกแมงดาเจ้าค่ะบ่ต้องใส่ลวดบ่ต้องหยังเด้อเจ้าค่ะ หลังจากนั้นก็พับใบตองใส่ปกติจ้ะ ก็เย็บเป็นแบบลงมาเลยจ้ะเย็บเป็นแบบบัวลงมาเลยจ้ะแบบกลีบบัวลงมาเลย ไม่ต้องใส่ลวดใส่อะไรนะจ๊ะ พับ สามเหลี่ยม ประกบเข้า เอามือชี้ดันขึ้น จ้ะ อันนี้เราดันขึ้นทั้งสองฝั่งเลยเด้อจ้ะ ถ้าส่วนมากเขาเย็บแบบเขาจะดันขึ้นแค่ฝั่งเดียวเนาะ มันเป็นความถนัดส่วนตัวพี่น้องเจ้าขา แต่ถามว่าดันขึ้นสองข้างเนี่ยมันเสียเวลาเด้ จะเฮ็ดให้งานเราล่าช้า แต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ถ้าอีกฝั่งนึงบ่งามเราก็ยังสามารถเลือกได้เอาอีกฝั่งนึงหั้นนะ ปีกแมงดาเฮาก็แล้วเรียบร้อยนะเจ้าค่ะ หลังจากนั้นเฮาใส่กรรไกรเด้อเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าค่ะตัดเข้าไปเลย ฮะ ตัดเลยเจ้าค่ะ ฝั่งนี้ก็ตัด คือบ่ออกแท้ อืม ได้ได้ลักษณะแนวนี้เลยเด้อเจ้าค่ะ อืมเพื่อจะฉีก โอเคเจ้าค่ะ อุปกรณ์ส่วนหน้าอกและก็ส่วนหัวของหงส์เรียบร้อยแล้วเนาะเจ้าค่ะ ส่วนปีกทั้งสองข้างก็เรียบร้อยแล้วเนาะเจ้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหาง หลังจากนั้นเราจะประกอบเลยจ้า พี่น้องเจ้าขาส่วนตัวกระทงนี่เฮาก็เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วเนาะเจ้าค่ะ เพราะว่าเฮาเคยได้สอนพี่น้องไปแล้วเรื่องเฮ็ดกีบแมงดาหรือว่าแบบเนาะพี่น้องหรือกีบบัวเนาะเฮาก็ได้เฮ็ดคลิปไปแล้วพี่น้องเจ้าขาย้อนเบิ่งคลิปเก่าๆของเฮาได้เด้อจ้า แต่ส่วนนี้เฮาก็สอนพี่น้องไปแล้วเนาะเย็บคอมา แต่มีกีบตรงนี้แหละที่เฮายังบ่ได้สอนหรือว่าบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งก็คือกีบส่วนตรงนี้เนาะจ้าเห็นไว้ เห็นกีบชัดเจนบ่นี่ เฮายังบ่ได้สอนพี่น้องเนาะพับกีบแบบนี้เนาะจ้าว่าพับแนวใดเนาะ แต่นี่เพื่อความรวดเร็วคลิปนี้เราตั้งใจที่สิมาสอนหงส์โดยตรงจ้ะพี่น้องไผสิเฮ็ดกระทงโดยใช้เป็นกีบแบบบัวแบบเฮาก็ได้ หรือไผสิได้ใช้เป็นแบบกีบพับธรรมดาก็ได้แต่เฮ็ดตัวหงส์ใส่คลิปนี้จุดประสงค์ที่เฮาเป็นหยังคือบ่สอนละเอียดให้เห็นพวกกระทงบ่หยังพวกนี้ จุดประสงค์ของเฮาคือสิมาสอนเฮ็ดเอ่อหงส์ เนาะกระทงหงส์ฟ้าเนาะพี่น้องเจ้าขาเฮาเลือกจุดเลยเจ้าค่ะว่าเฮาจะหันหัวไปด้านไหน หันตัวไปด้านไหน อันนี้เฮาจะหันหัวไปด้านนี้เด้อจ้า อันดับแรกเราจะประกอบก่อนเด้อเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าขาประกอบตรงคอและก็ตรงหัวหงก่อนประกอบใส่นี้ก่อนเนาะ นี่เด้อพี่น้องเด้อเปียที่เราเปียไว้เด้อจ้านี่เสียบลงไปก่อนเลยจ้า อันนี้คือช่วงโนนอก เฮาก็สินั่งบ่ถนัดได้บาดนี้ อ่าตะปูเฮาอยู่ไสล่ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ตะปูเสียบลงไปก่อน ยึดให้อยู่ก่อนพี่น้องเสียบลงไปในโฟมก่อน คอด้านสองข้างก็จะอ่อนอย่างแรกขออนุญาตลูกก่อนเด้อ บถนัดพี่น้องเจ้าขา เราต้องไปยืนอยู่ฝั่งนี้ไอ้ ใช้ตะปูเสียบลงไปเด้อเจ้าค่ะวิธีประกอบก็ได้ เอาแบบง่ายๆสไตล์พัชชานี่แหละ <laughs> ที่สำคัญเอาให้ปากมันเท่ากันจ้ะพี่น้องเจ้าขา ปากของหงส์ของเป็ดนี่เท่ากันก็พอ คือใหญ่แต่บัดนี้ แม่นบ่ฮะ จับอวยเข้ามาพี่น้องเจ้าขา จับอวยเข้ามาทางในพี่เห็นบ่ช่วงคอ มาถ่ายทางพี่ อันนี้เราเสียบลงไปแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเจ้าขาอันนี้ก็เสียบทั้งสองข้างหลังจากนั้นจับอันนี้มาข้างหลังด้วยเจ้าค่ะ เบิ่งปาก ปากทอกันบอ แล้วจับมาด้านหลังเจ้าค่ะ ให้ตัวนี้ออกหน้านี่ตัวเปลี่ยนนี่ออกหน้า หลังจากนั้นเราสามารถจะใช้ตะปูเสียบไว้ก่อนก็ได้เด้อจ้ะพี่น้องเพื่อให้สองชิ้นนี้ประกบเข้าหากันเนาะ ใช้ตะปูเสียบไว้ก่อน ฝั่งนั้นก็เสียบมา ไม่ได้เบิ่งฝั่งนั้นเลยเนาะ พอเอาตะปูเสียบอยู่แล้วเราใช้กาวยิงเลยเด้อจ้ะพี่น้องเจ้าขา หลังจากเราเอาตะปูติดสองอันเข้าหากันเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะเราจะใช้กาวเลยเจ้าค่ะกาวสองหน้าเอาว่าไปแล้วบัดนี้ <laughs> เราจะใช้กาวฮ้อนติดเลยพี่น้องเจ้าขา เบิ่งเด้อพี่น้องให้ปากเซิงกันเด้อเวลาติดนะ ติดลงไปเลยนี่ จัดลงไปเพิ่นงวกไปทางใดแล้ว นี่ ช่วงปากพร้อม ช่วงปากห่างกันบ่ได้บ่งาม ต้องเอาปากถี่ๆกันนิดนึง พอติดแบบนี้แล้วพอให้ได้อยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เราค่อยใส่ตะปูดามเอาอีกเทื่อนึงเนาะจ้า ตรงอยู่บะพี่น้อง หันให้พี่น้องเบิ่งตรงๆก่อน หัวคืออยากเบี้ยวไปทางพุ่นแท้เออ
ได้
เราก็ใช้ตะปูดามต่อเด้อพี่น้อง ถ้าเราอยากให้แน่นนะ เราก็ใช้ตะปูดามมองนี้ต่อ เสียงแมวบ่เสียงหยัง นี่จ้ะ ใช้ตะปูดามมันก็จะมีความแน่นหนาถาวรเนาะ ถ้ากาวอย่างเดียวมันอาจจะโค้งงอเนาะ หลังจากนั้นเราก็เสียบลงไปเลยจ้ะ อันนี้คือปีกเด้อจ้ะพี่น้องเจ้าขา เสียบลงไปเลย ปีก ทั้งสองข้างเสียบลงไปเลยเด้อจ้ะ อยากออกอะ ปืนกาวเลยจ้ะ บีบลงไปปืนกาวเลยเด้อจ้ะ ถ้าบ่แน่นก็ได้ ติดลงไปอีก หลังจากนั้นก็ดัดงอโค้งๆเข้ามาจ้ะ นี่ ฝั่งนี้คือกัน ดัดงอโค้งๆเข้ามา พี่น้องจ้า ลักษณะก็จะคล้ายๆปีกหงส์แล้วนะจ๊ะ โอ้ ถอดออกก่อน ยับเข้ามาอีก ให้ติดคอพี่น้อง อ่ะ ยับออกมาให้ติดคอจะงาม ปีกหงส์นะ จากช่วงคอลงมา นี่ นี่คือกัน ช่วงคอลงมาจะได้งาม แล้วก็เบิ่งหั่นแหละว่าสองฝั่งอะท้อกันบ่ หลังจากนั้นเราก็มาใส่ หางเนาะ
ลงมันบ่เห็น
หางหงส์เนาะพี่น้องเจ้าขา หางหงส์มืดบ่ไอ้ อ่ะ นี่
ได้ ว่ามันบ่เห็นมันเอาไว้กูถือกล้อง
นี่จ้ะ หางหงส์ก็จะได้ประมาณแนวนี้เนาะ หลังจากนั้น โอ้ ยังบ่สวย ลืมไปอีกหนึ่งชิ้นเจ้าค่ะ อีกหนึ่งชิ้นเราก็จะมาใส่นี่จ้ะค่ะ เอาใส่เป็นอกหรือเป็นคอ อกหรือคอ หงส์เนาะพี่น้องเจ้าค่ะนี่ ใบตองทางนี้สวยกว่า เอาใบตองทางนี้ใส่ กรรไกรก่อน โอ้ย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเจ้าขา ดอกไม้บ่มีเด้อพี่น้องว่าจะดอกไม้ใส่นี่หลายๆกับบ่มีพี่น้องเจ้าขาไผมีดอกไม้ก็เอาดอกไม้มาใส่เนาะ ส่วนตัวนี้ก็ใช้เป็นบานบุรุโรยเด้อเจ้าค่ะเฮ็ดตาเนาะตาคือต่ำไปแท้เนาะต่ำไปบ่ พี่น้อง เป็นตาเฮาบ่มีตาพี่น้องเจ้าขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เด้อจ้ากระทงหงฟ้าพี่น้องเจ้าขา เป็นจังไดจ้า
หมุน
งามบ่ถึกอกถูกใจบ่จ้า ถ้างามถ้าถึกอกถูกใจก็ให้พี่น้องคอมเมนต์มาเด้อจ้าพี่น้องเจ้าขา คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เด้อจ้าพี่น้องเจ้าขาขอบอกขอบใจเบิร์ดสุขุสุคนที่ติดตามที่รับชมนะจ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องคำมือตื่นตาแล้วฟ้าเวกกับข้าวกับน้ำแล้วจ้าไปแล้วจ้า